อ้าว สวัสดีทุกคนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คระบบ เสียงของผมสักนิดนึง อ่า โอเค อึ๊บ โอเค Test test อ่ะมา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่าวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง SkS Studio นะครับวันนี้อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงเช็คภาพแป๊บหนึ่งนะครับอ่าไม่เป็นไรเรามาอยู่ด้วยกันนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับสำหรับสายภาพนิ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเอาไอ้มาโชว์แล้วกันจะบอกให้นะจะบอกว่าเลนเลน Zeiss เนี่ยนะครับเลนส์ห้าสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะใครใช้โซนี่จะรู้ดีนะครับผมจะบอกว่ามันเป็นเลนส์หนึ่งเลยนะที่เขาเรียกว่ามันเป็นเลนส์คู่บุญผมเลยนะครับก่อนที่ผมจะย้ายค่ายนะทุกวันนี้ทุกวันนี้ขายกินไปแล้วครับเป็นเลนส์ที่ราคาถูกและดีมากมันจะมีข้อเสียแค่นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยของมันก็คือเรื่อง flare แต่ผมจะบอกว่ามันแก้ไม่ยากหรอกมันมีเทคนิคอยู่เดี๋ยวพามาดูภาพก่อนเลยทำไมผมถึงถึงเอาเลนส์นี้มาพูดนะครับเลนส์นี้แต่แต่ถ้าคุยกันเรื่องเรื่องจบหลังกล้องนะโซนี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมไม่สามารถจบหลังกล้องได้เออโดยส่วนตัวผมนะอันนี้เป็นภาพถ่ายของผมเองที่ผมไปถ่ายนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีให้เห็นเป็นโบเก้ข้างหลังนะครับละลายหลังโบเก้ค่อนข้างที่จะวนเลนเนี้ยอืมอ่ะอันนี้เป็นภาพถ่ายแล้วเลนนี้ค่อนข้างสว่างนะเออถ่ายนี่คือถ้าข้างหลังนี่สว่างกว่านะครับกับแบบนะเรายัดเข้าไปเนี่ยเนี่ยซีนข้างหลังนี่นะครับเห็นไหมครับเห็นเมาส์ไหมข้างหลังเนี่ยจะจะเห็นสว่างกว่าข้างหน้าแต่ว่าแบบเราอ่ะอยู่ตรงเนี้ยเราเราก็เขาเรียกไงอ่ะมันก็สว่างอ่ะเออสามารถสว่างเลนส์สว่างจะมีข้อดีตรงนี้นะครับอ่านี่อันนี้ถ่ายตามแสงนะครับนี่แค่แค่ครึ่งตัวนะครับครึ่งตัวกับเลนส์ห้าสิบห้านี่คือแบบ love เลยทุกวันนี้ผมยังหาเลนส์แทนมันไม่ได้เลยนะครับย้ายค่ายออกมาแล้วอ่าเนี่ยดูทิ้งฉากหลังนิดนึงนะครับสวยครับยังไงก็สวยเลือก background ดีๆนะครับอ่านี่นะครับแบบก็มองซ้ายมองขวาเห็นไหมครับเอามือแตะหัวนะครับอันนี้คือน้องน่ารักด้วยนะครับแล้วก็บวกด้วยว่าทุกอย่างมันเหมาะเจาะนะครับช่วงเวลานะครับอันนี้ผมถ่ายไว้ปีที่แล้วนะฮะแต่เลนส์เนี้ยตอนนี้ผมใช้โซนี่ผมไม่มีโอกาสได้ <laughs> มาพูดเลยผมไม่มีเวลาทำนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีเวลาบ้างแล้วก็เลย กลับมาทำแล้วก็มาบอกนะครับ แต่ว่าตัวกล้องกับอุปกรณ์ก็ไปแล้ว นะครับ ก็ บอกให้ได้เลยว่าใครที่ยังยังยังอยู่นะครับ เลนส์นี้เป็นหนึ่งเลนส์นะครับ ที่ที่ผมมองว่ามันเล็กเบา แล้วใช้งานเนี่ยดีมากเร็วจวดเลยนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ขนาดข้างหลังนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เป็นบริเวณที่ มีเงามืดแต่ข้างนอกสว่างนะครับ ยังสามารถดันแสงได้นะ อันนี้ก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดันอะไรเยอะแยะนะครับ ภาพเนี่ย แต่จริงๆแล้วแล้วถ้าคนไม่เคยทำไฟล์โซนี่นะ จะอาจจะมีบ่นนิดนึงอะแต่ถ้าคนที่ทำได้แล้วนะ ไฟล์โซนี่นี่ แจ่มเลยนะครับ สวยเห็นไหมครับ อ่า เยี่ยมยอดเลยนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่าเป็นเลนส์ที่ ถูกอ่ะถูกและดีนะฮะ คือ เรื่อง bokeh เรื่องอะไรแต่ว่ามันจะเสียเรื่องย้อนแสงอะนะแต่ผมแต่ผมถ่ายผมก็ไม่มีปัญหานะ มันมีปัญหาผมก็ไม่ถ่ายแค่นั้นเองนะครับ เพราะระยะมันพอดีมากแบบเป็นช่วง portrait ที่ แจ่มเลยครับ ครึ่งตัวเต็มตัว close up จบในตัวเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ความคมนี่กริบยันตาเลยนะครับ แต่นี่นี้ขออภัยนะ พอดีผมถอนโปรเจกต์มันออกไปแล้ว ก็เอามาให้ดูเป็นเป็นภาพรวมเฉยๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ พอดีมีโอกาสได้ไปถ่าย portrait เขานานๆที เห็นไหมครับ ครึ่งตัวเต็มตัว มิตินะครับ ดีด้วยนะครับ แต่ก็นิดนึงแสงมันเอ่อ ผมว่าทั้งทั้งหมดเนี่ยของ Sony แสงมันค่อนข้างแข็ง เราอาจจะต้องมาลดในส่วนของไว้ลงนิดนึงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เต็มตัวก็สวยนะครับ เป็นเลนส์ที่ผมถ้าไปถ่ายงาน portrait งานรับปริญญานะผมใช้ตัวเดียวเลย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาให้ดูหลายๆงานเลยที่ผมใช้มันนะครับ ใช้มันตัวเดียวเลยนะฮะ เอาอยู่เลยนะครับ character ดีมาก อันนี้เป็นช่วงอยู่ในร่มนะครับ เดี๋ยวจะมี ด้านหลังก็จะเป็น ถ่ายข้างนอกนะครับ เห็นไหมครับ แนวตั้งแนวนอน บอกเลยว่าทีเด็ดมาก แต่ช่วงนี้ผมว่าน่าจะเป็น แปดสิบห้า แล้วแหละ เออที่ที่ผมถ่าย เห็นไหมครับ สวยครับ สวยง่ายครับเลนส์นี้ แนะนำนะฮะ ผมไม่ได้อะไรนะ <laughs> เอ้ยว่าแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตติดตะกร้าแป๊บหนึ่ง เออ ติดบ้างดีกว่านะ อ่ะ ติดให้แล้ว ใครจะดูไปดูเอานะครับ แต่ตอนนี้เห็นว่ามีไมเกะทำมานะครับ ก็น่าจะจ้าบพอสมควรนะครับ อ่านี่ ห้าสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นของ Zeiss นะครับ เดี๋ยวผมติดให้สองตะกร้าแล้วกัน อ่ามีมือสอง มือสองตัวเนี้ยบอกเลยว่าอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเองนะฮะ อ่าเอาไปกันรอยด้วย อ่ะ ให้ครบนะฮะ อ่ะ ซีนนี้ที่ว่าดึงฉากหลังเนี่ย อ่ะ ผมว่าเป็น แปดสิบห้า แล้ว แปดสิบห้า หนึ่งจุดแปด ก็ดีนะ แต่ แต่ แปดสิบห้า หนึ่งจุดแปด นี้มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือมันย้อนแสงไม่สวย flare มันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกนะครับ ในส่วนเนี้ยผมจะบอกว่าไม่มีใครเคยมาพูดนะ เออ ผมเนี่ยใช้มาทั้งหมด เห็นไหมครับ เนี่ยภาพออกมาอันเนี้ยเนี่ย fill ย้อนแสงเนี่ยตรงบริเวณเนี่ยนะครับ แสงที่มันออกมาเนี่ย มันจะมากวนภาพหลักนะครับ ถ้า ถ้าเลนส์ไม่ดีจริงนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนฟุ้งๆอะครับ มากวนแบบนะ ตัวนี้น่าจะเป็น ห้าสิบห้า ไอ้ตัวนี้เป็น แปดสิบห้า อ่า ตรงนี้ผมจำได้นะครับ แปดสิบห้า เนี่ย โบเก้สวย เนี่ยเห็นไหมครับ rim light อะไรยังอยู่นะครับ เอ้ย ใช่ไหมวะ เออ ใช่ใช่ ตรงนี้มัน แปดสิบห้า เยอะนะครับ เอ้ย เป็น ห้าสิบห้า ใช่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ห้าสิบห้า เลย นี่เลยครับ เนี่ยอ่ะ ผมต้องการเปลี่ยนฉากหลัง background นะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ เพื่อตัดกับชุดนะครับ แล้วก็ให้น้อง น้อง น้องมีความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวน้องน่ารักอยู่แล้ว ทำท่าไหนก็น่ารักนะครับ จิ้มแก้มยังน่ารักเลยเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ อ่า เห็นไหมครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ ทุกเลนส์น่ะมันจะมีเขาเรียกอะไร ถ้า ถ้าเราใช้ให้ถูกนะครับ ใช้ให้ถูกอย่างเช่น อ่า เราเลือกแสงเลือกสถานการณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะยัดทุกอันนะครับ อย่างเช่น อ่า อย่าง แปดสิบห้า ย้อนแสงไม่สวย เราก็แค่ไม่ต้องใช้มันนะครับ ส่วนในไซส์เนี่ย ย้อนแสงสวย แต่ตามแสงนี่คือแข็งมาก เพราะฉะนั้นเลน เลนแต่ละเลนเนี่ย ถ้าเรารู้หน้าที่แล้วก็ข้อดีของมันน่ะ ผมจะบอกแล้วว่าคุณน่ะจะสร้างงานได้ง่ายมาก เนี่ยเห็นไหมครับ ย้อนแสงไป rim light อะไรเงี้ยครับ อยู่ดีหมดนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าคน คนเขาบอกโอ้ยเลนส์มันไม่ดี เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ละลายหลังโบเก้หมุนเลยนะครับ อันนี้คือใช้แค่ หนึ่งจุดแปด เองนะครับ แต่ช่วงนี้เป็น แปดสิบห้า อ่า อันนี้นี้แน่นอนครับ แปดสิบห้า ผมจำได้ครับ ดึงฉากใหญ่ขึ้นมานะครับ เนี่ย แปดสิบห้า นะครับ แต่ถ้า flare เยอะๆนะครับ หรือว่าเอาไปย้อนกันตรงๆนะครับ มัน มันไม่ไหวนะครับ เลนส์นี้นะฮะ อันนี้เป็นกลับมาเป็น ห้าสิบห้า แล้ว ห้าสิบห้า เห็นภาพ ภาพจะชัดเจนเลย มันจะแข็งกว่าแล้วก็คมนะครับ คลิปเลย ดีมาก อ่า อันนี้เป็น แปดสิบห้า แน่นอนครับ โบเก้ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ดึงฉากหลังนะครับ อ่า อ่า แปดสิบห้า ไม่พูดถึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมมีโอกาสผมเอา แปดสิบห้า มา มาพูดแยกไปแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น แปดสิบห้า แน่นอน close up ยังไง แปดสิบห้า สวยกว่านะครับ ทุกเลนส์มันมีระยะ เอ่อ มีหน้าที่ของมันนะครับ อ่า นี่เลย เนี่ย แปดสิบห้า แน่นอน เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อเสียของ แปดสิบห้า นะครับ เนี่ย เนี่ย อ่า เรามาดูที่ ที่ ห้าสิบ ไซส์ อ่า นี่ครับ นี่เลย เห็นไหมครับ เนี่ย สองแสงนะครับ บริเวณด้านล่าง เอาอยู่หมดนะครับ อ่า ถ่ายภาพกว้างนะครับ เห็นไหม ภาพกว้างก็ยังทำงานได้ดีนะครับ ยัง ยัง ยังสวยนะครับ เห็นไหม สองแสงอะไรนะครับ สามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างดีเลย อ่า เห็นไหมครับ อ่า อันนี้เป็นการย้อนแสงแล้วครับ อันนี้คือบอกได้เลยว่า แปดสิบห้า นี่ตายเงิบนะครับ <laughs> แสงแบบนี้มัน มัน มันไม่ใช่มัน มันตายหรอก มัน มันไม่สวยครับ เออ ในความคิดของผมนะ แต่ทีนี้ก็แล้ว แล้วแต่พี่ๆนะครับ ว่ายังไง แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันจะมาพร้อมกับช่วงเวลาที่มันเหมาะเจาะนะครับ ผมว่าตรงนี้นี่คือ ถ้าเป็นในอีกซีนหนึ่งคือ Golden Time ที่ดีมาก เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ น่าจะสว่างพอดี แล้วก็มี rim light ย้อนหลังนะครับ ภาพจะได้อารมณ์แสงเย็นที่ค่อนข้างที่จะ perfect มากนะครับ อ่า นี่เลย เห็นไหมครับ ข้อเสียของ ห้าสิบห้า คือเนี่ยเห็นไหม เห็น flare ข้างบนมันไหมครับ มันจะเหมือน flare พังๆอะครับ แฉกๆ ฉีกๆนะครับ แต่ผมก็พยายามหนีเอานะครับ เพราะไม่ได้ใช้บ่อย พูดจริงๆ ไอ้ซีนพวกนี้ผมโดยส่วนตัวผมนะ เนี่ย อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็ละมุนละไมเลย ถ้าเราหนีเอาดีๆนะครับ สวย อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น แปดสิบห้า แล้วแหละ <laughs> เนี่ยดึงฉากหลังเข้ามานะครับ แปดสิบห้า คือย้อนเต็มๆไม่ได้ ถ้าครึ่งแสงสวยนะครับ เห็นไหมครับ จะมี flare กวนๆนะครับ อืม เยี่ยมยอดเลยเห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ ถูกและดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำหนักมันไม่เยอะนะครับ พอเราเริ่มอายุเยอะแล้วนี่น้ำหนักนี่มีส่วนนะครับ สำคัญมากมายนะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเอามาบอกให้ดูแล้วกันว่าผมว่าเลนส์เนี้ยคุ้มค่านะ ถ้าใครแบบเริ่มต้นนะ ถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญญาไปจนถึง อ่า เลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ พวกนั้นเกรดเลนส์จะเป็นอีกแบบอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็เวลาคือมันจะสามารถทำงานได้ทุกสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าแสงน้อยแสงมากก็คือง่ายคือตามราคาเนาะ เราว่ากันไป แต่ผมมองว่าตัวเนี้ยมันคลิกกับผมตรงที่ว่ามันเบามาก แล้วก็อย่างการถ่าย Portrait เนี่ยมันเป็นการที่มันเดินเยอะมากเลย เดิน โอ้โห เดินตามแบบดานเดินอะไรเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องการเซตเคลื่อนที่เร็วที่สุดก็คือต้อง ต้องเป็นอะไรอ่ะ ต้องเป็นแบบ อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้ เฮ้ย เราก็ลืมเนาะ มันก็มีไฟล์ไอ้นี่นี่หว่า ไฟล์ ไฟล์ที่สำเร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บเดียวนะครับ เป็นเลนส์ที่ผมรักมากเลยนะ แต่ขายไปแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวมาให้ดูอีกอันนึง อันนี้ถ่ายด้วย ห้าสิบห้า ล้วนๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอันนี้ ดูแบบจุกๆเลยนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ามาแล้วอ่านี่ นี่ไปกันตอนแดดเปรี้ยงๆเลยนะ อ่าทุกภาพผมผ่านการ process มาแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมี preset ของตัวเองนะครับ เห็นไหมครับ การถ่ายเต็มตัวนะครับ แบบนี้คือสัดส่วนจะไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ distortion มันไม่มีเลยครับ เปอร์มันแทบน้อยมากเลยจ่อได้นะครับ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เท่ากับ แปดสิบห้า นะ แปดสิบห้า นี่จะจ่อได้ดีกว่า เห็นไหมครับ อ่า เยี่ยมเลยเห็นไหมครับ อ่า อ่า เริ่มเข้าที่แล้วนะครับ แบบเราเริ่ม เริ่มจับ จังหวะมุมกล้องได้นะครับ ผมก็เริ่ม เริ่ม เริ่มถ่ายได้แล้ว อ่า แรกๆก็มีนะครับ คนเริ่มไปถ่ายมันก็ต้องมีแบบ ไม่ชินกล้องหามุมไม่เจอนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ อ่า นี่นะครับ หันข้างนะครับ คนบางคนถ่ายท่าตรงไม่สวยก็ต้องหันข้างครับ นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ โดย โดย โดยที่เห็นเลยคือถ้า ถ้าแสงเนี่ยไม่เยอะเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ได้ ผ่านแน่นอนนะครับ โดยส่วนตัวผมว่าผมใช้ ใช้แต่ไอ้พวกเลนส์ หนึ่งจุดแปด นี่แหละ เพราะว่ามันเบานะครับ แล้วก็ราคาไม่แรง เวลาตกเวลา อะไรทีลุยนะครับ มันก็ เสียหายก็คุ้มค่านะครับ คนทำงาน ส่วนใหญ่จะ จะต้องคำนึงถึงเรื่องราคาด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก็ขอบคุณมากเลยคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวให้ดูซีนต่อไปนะครับ อ่า นี่เป็นซีน อันนี้กลางแจ้งเลยนะครับ แสง แสงค่อนข้างแรงนะฮะ เนี่ยแรงมากเลย แต่ว่าเป็นซีนย้อนแสงแต่เอาอยู่นะครับ เนี่ยผมลองดูแล้ว คือ คือถามว่ามัน มัน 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 เราต้องเลือกแสงให้เป็นด้วยนะ เพราะเนี่ยดูเนี่ยนะค่า ไอ เอส โอ ร้อยนะครับ สปีดตั้ง สี่พัน อ่ะ เออ คือแสงค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า เราสามารถ มาทำไฟล์ได้ เออ คือง่ายๆว่า เลนส์เนี้ยมัน มัน มัน มันสว่าง มันมีข้อดีนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตามแสงนะครับ ตอนเที่ยงเปรี้ยงๆเลยนะครับ บ่ายโมงนะครับ เราถ่ายกันแบบร้อนๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าส่วนใหญ่แล้วนะ ถ้าเอามาเนี่ยมันจะมีเงาใต้ตาพวกนี้เยอะนะครับ ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ หันหาวิธีหันหาเอานะครับ อ่า เยี่ยมเลย อ่า เห็นไหมครับ ขึ้นบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าแบบนี้ต้องสู้กับผมนะ ไม่งั้นนี่ไม่รอดนะฮะ อ่า จัดไป อ่า นี่นะครับ อ่า ทีนี้เป็นซีนค่อนข้างจะย้อนแสง คือช่วงนี้ถ้าแสงแรงมากจริงๆนะ ผมจะบอกว่าเลนส์ยังไงก็เอาไม่อยู่ อ่า เนี่ยตามแสงเห็นไหมครับ เงาก็ค่อนข้างที่จะ ลงมาแรงๆ แต่ว่าผมมาลดเอาลงได้นะครับ ในโปรแกรม ก็เป็นข้อดีนะครับ ถ้าเลนส์ดีจริงๆ คือเราทำไฟล์ง่ายมาก เห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหมเงาก็ขึ้นมาจากข้างหลังเนี่ยจะตกใต้ตาแล้ว แต่ว่าถ้ามาขุดมากๆเนี่ย มันจะทำให้ภาพนะดูแข็งแข็งนะครับ ไม่เป็นธรรมชาตินะ เนี่ยดูถ่ายของกินของอะไรครับ น่ากินหมด เป็นเลนส์ที่สีหวานนะ หวาน แต่ว่า contrast ค่อนข้างจะหนัก แล้วก็คมนะครับ อ่าเนี่ย ให้ดูเลยว่าคุ้มค่าเพียงใดนะครับ เอามาบอกนะครับของดีนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะครับ แล้วก็ bokeh ผมว่า bokeh เขาค่อนข้างที่จะจะถ้าเรื่องละลายหลังนะใช้ได้นะ ไม่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงถ้าไม่ได้คุณไม่ได้ขยับไปจนแบบว่าอะไรห้าสิบแบบตัวท็อปเลยอ่ะ ผมว่าตัวเนี้ยมันคุ้มค่าที่สุดแล้ว เออเกรดชิ้นเลนดี แต่ว่าหลังกล้องก็อย่างว่าแหละ ไม่ได้เรื่องหรอกนะครับอันนี้อย่างแสงล้นๆแบบด้านหลังเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ย อ่า เห็นไหมครับ แต่มิติ มิติยังไงผม ผมจากผมลอง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ดีกว่านะครับ มิตินะครับ เพราะชิ้นเลนเกรดจะดีกว่า อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า ขออนุญาตมีภาพตัวเองติดมานิดนึงนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ เป็นซีนข้างในนะครับ เอาอยู่หมดนะครับ สายคาเฟ่ ผมบอกเลยว่าเป็นเลนส์ที่รักมาก แจ่มเลยนะครับ คือมันเป็น หนึ่งจุดแปด ที่เกรดสูงนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ถ่ายเต็มตัวนี่คือสัดส่วนแขนขานะครับ ไม่ยืดไม่ยาวนะครับ มันเวลาถ้าอย่างในส่วนของช่างภาพนะครับ กับถ่ายมือถือนะครับ ถ้าลูกค้า <laughs> ถ่ายมือถือสวยกว่าช่างภาพจะกลัวนะครับ อ่า เนี่ย คือ เห็นไหมครับ ใช้วิธีการบิดอะไรผม ผมไม่มีรีทัชนะครับ ผมจะใช้วิธีการถ่ายให้จบเอา เนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่า perspective มันค่อนข้างน้อยนะครับ เราจะเห็นภาพจริงยังไงในกล้องก็จะค่อนข้างที่จะจับแบบนั้นนะฮะ เห็นไหมครับ อ่า บิดหาเอานะครับ เพราะว่าผู้หญิงเชื่อผมเหอะ คุณจะถ่ายยังไงเขาไม่มีสวยทุกมุมหรอกครับ คุณต้องคอย เขาเรียกอะไรครับ ปิดนะครับ ปกปิด ให้เขานะครับ อ่า ยืนบ้างนะครับ อ่า แบบนี้แบบนี้นะครับ อ่า ผม ถ้าถามจริงคนที่อยู่ในไลฟ์ผมเนี่ย ไม่เห็นมีใครคุยเลยกับผมเลยวะ <laughs> เอาไม่เป็นไร ใครเอาผมเอาความรู้มา มาแจกแล้วกันนะ อ่า ต่อไปนะครับ เป็น อ่า เป็น prop ถือ prop บ้างนะครับ ถือหนังสือถือนั่นนี่นู่นนะครับ แต่คือถ้าเป็น มัน มันถ่ายเนี่ย ข้อดีของเลนส์นี้คือคุณจะถ่ายใกล้ถ่ายไกล perspective น้อยเนี่ย มันจะทำให้ภาพนะครับ อ่า แบบของคุณนะไม่เพี้ยนแล้วก็ไม่อ้วนนะครับ ถ้าเป็นเลนส์สามห้านี่คุณเข้าผิดที่นี่หัวโตได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ่ายใกล้ถ่ายไกล แบบยังคงความเขาเรียกอะไรยังคงที่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอ่ะ อันนี้ออกมาข้างนอกบ้างเก็บบรรยากาศบ้าง แต่ก็อาจจะมีถอยไกลนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่ะก็คร่าวๆเท่านี้นะครับ ใครอยากดูอัลบั้มจริงนะครับ นู่นไปส่องใน ในโปรไฟล์ส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ เออผมผมมีทิ้งไว้ให้นะครับ ใครอยากดูอยากอะไรนะครับ มีครับทักมาคุยกันได้นะครับ ไม่กล้าพูดชื่อนะครับ เดี๋ยวโดนล็อกเลยนะครับ <laughs> อ้าว เรียบร้อยนะครับ วันนี้มากันเท่านี้ เดี๋ยวยังไงลาไปก่อน เดี๋ยวคราวหน้าผมเอามาให้ดูอีกนะครับ มีอะไรดีๆมาแบ่งปันกันนะครับผม ครับ วันนี้ยังไงขอบคุณทุกคนดูด้วยนะครับ ที่ว่าเข้ามาดูผม stream ในนี้นะครับ ถึงว่ามันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มัน มันเป็นอะไรที่ไม่ได้เยอะแยะ แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครที่ต้องการตัดสินใจหรืออะไรเงี้ย ผมมีส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้มันดีขึ้นได้นะครับ ยินดีมาก โอ้โห ผมดีใจแล้วครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า เอ่อ มาอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนที่ผมจะซื้อจะอะไรเนี่ย ผมหาดูไม่ได้เลย เรื่องจริงเลยนะ ผมดูไม่ได้เลย มันก็เลยทำให้ผมอะ ตัวผมเองอะ อยากออกมาทำเพื่อให้ทุกคนอะ ที่ตัดสินใจอยากได้ แล้วการใช้งานไงฉันซื้อมาจะคุ้มไหม ไม่ต้องลองเอง อันนี้อยู่ในตรงนี้นะ ผมจะบอกให้เลยว่า คุณเอาไปใช้ดูได้เลยครับ ผมยินดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมมาใน topic หน้ายังไง ก็ถ้าใครที่รักกันอยากคุยกันเรื่องนี้ก็มาตามดูได้นะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ